นี่พามาซื้อเขาครับพี่น้อง ครับตะแกนอนอยู่ไหนแล้วปาน <laughs> นี่ครับพี่น้องพามาซื้อเขาครับ <laughs> ร้านขายเขาครับพี่น้อง นี่หาแล้วปั่น ว่าเย้าคันวิดีโอ
对，
那个跟要问你一下，问你一下，那个一斤多少？那个糯米的，糯米，
这个
对，
1斤35，
哦，一斤35，
哎，
那个个蛋，
这个一样，
哦，
圆的一样。
一样，哦，一样35，อ๋อข้าวเหนียวครับพี่น้องไอ้โลละ35 บาทครับถ้าเกิดซื้อ那个白饭的
白米，
白米อ๋อ
这个
อ๋อ那个ซื้อกระ
这个圆的，
ตั้นเย็น
圆的这个一包280，那个一包280，
อ๋อ อ๋อ那个一包280
这个圆的280 7公斤。
多少公斤อ๋อ7公斤
对啊，这个长的300，一样7公斤。
อ๋อ อ๋อ7公斤
对。
ไอ้นี่เป็นข้าวเจ้าครับพี่น้องสอบละ4 กิโล4 กิโลนะ我放弃了那个280
八，
อ๋อ4 กิโลครับแต่ว่าจะเป็นเม็ดสันๆครับพี่น้องตัวนี้เม็ดสันๆ280 บาทครับ สั้นไป
对，
ตัวนี้300ครับพี่น้อง ตัวนี้300แต่ว่าจะเป็นเม็ดยาวคล้ายๆข้าวหอมมะลิบ้านเรานะครับมื้อนี้จะมาซื้อเขาครับนี่ครับพี่น้องเขาแก่เพิ่นใจดี เราปั่น <laughs> นี่ครับพี่น้อง ว่าเย้านะก็
哎，
我要吃那个看看，
多少？
我要那个50，那个选50那个100，抢的100，100我有那个试过的， <laughs> 那个没有试过， <laughs> นะครับพี่น้องเพิ่นจะสั่งให้ครับเนี่ย ผมก็จะสั่งแบบสั้นๆครับพี่น้องไปลองเบิ่งจัก50 บาทนะครับ ซื้อไปจัก150ครับนี่ไปลองหนึ่งกินเบิ่งครับพี่น้อง นี่ครับเดี๋ยวจะพาเบิ่งเม็ดสั้นๆโลละ35 บาทเพิ่นว่านะครับ นี่ครับเพิ่นก็จะเป็นแต่สั่งแบบนี้ครับพี่น้องนี่50 บาทได้หลายนะครับพี่น้องครับโลละ35 บาทเนี่ย อีกจะโอ้ยเอาคันจะ นั่นก็อูซื้อมา
对，
นี่ครับพี่น้องเพิ่นจะเป็นเม็ดสั้นๆแบบนี้ครับพี่น้องไง เม็ดสั้นๆแบบอยู่ในคลิปผมนะครับที่ไปไทย แต่บ่เคยกินอย่าไปลองเบิ่งครับพี่น้องเดี๋ยวเป็นหนึ่งลองเบิ่ง เย้านั่นก็ช้างแต่ อีไป
100。
นี่ครับพี่น้องเจ้าแบบเม็ดยาวอีก100ครับพี่น้องซื้อไว้ครับเพราะว่าบางมื้อเพิ่นก็ปิดถ้าเกิดวันสร้างชีเต็นนี่ควร
嗯，差不多8点。
อ๋อ8点8点没有那么多8点10分20分
对
<laughs> 2 ทุ่มครับพี่น้องประมาณ2 ทุ่ม2 ทุ่ม10 นาที20 นาทีครับมันก็จะปิดนี่ครับบัดนี้ก็จะสั่งเป็นเม็ดยาวครับพี่น้องนะครับเม็ดยาวๆตัวนี้100พี่น้องโอ้ได้หลายครับ100นี่ครับ100ได้เยอะนะครับ150 บาทครับพี่น้อง150 บาทซื้อเขาไปกินนี่ครับเม็ดสั้นๆไปหมี่ซื้อไปหมี่
对，那个7公斤400，
อ๋อชีคงกินซื้อไป
对，
อ๋อเนี่ยพี่น้องเม็ดเขาบ้านเพิ่นจะเป็นแบบนี้ครับพี่น้องเนี่ย
这米是比较 Q 比较软这样子。
อ๋อ
对
有那个是台湾的饭吗？
对，这台湾的啊，也有泰国香米。
台湾哪里泰国？อ๋อช้างมีแต่
对，这个，
อ๋อ泰国的
对对，
还有
这个一包12公斤550，
อ๋อ 十公斤
12，
12公斤
对，
五
550。
โอ้五百五十550ครับพี่น้อง12 กิโลครับสอบเนี่ยแล้วก็ซื้อสมอฟัน
泰国香米，
ช้างมี
泰国的香米，
ช้างมีผู้ซื้อโลมี
哎，不是，
อ๋อข้าวเจ้าครับพี่น้องเป็นข้าวเจ้าครับข้าวเจ้าเนี่ยครับพี่น้อง12 กิโลนะครับ12 กิโล有那个越南吗？饭越南有吗？
哎，没有，
没有，
对
有泰国跟台湾的。
对，
อ๋ออยู่ไทยกว跟ไต้หวันนี่พี่น้องเดี๋ยวจ่ายเงินเพิ่นก่อนครับ <laughs> พามาเบิ่งร้านเขาครับพี่น้อง那个什么钱老板那个是念念有人要来的，
啊，
有人要去买的，
嗯，
那个你的
你的
念你名字
名字名，
那个南岗什么？
这里是彰南，
这里
诶，这里是民福米行，
大这是你点
民福米行在高架桥下面，
อ๋อ
杂货店旁边，
อ๋อ大的在上面
对对对啊，旁边杂货店。
ครับนี่นะครับพี่น้องผู้ใดจะมากะลองไปถามเก๊กเบิ่งครับพี่น้องเพิ่นเว้าเป็นภาษาเก๊กผมก็แปลบ่ค่อยได้ครับพี่น้องแปลบ่ได้เบิดครับพี่น้อง แต่ที่แน่ๆอยู่หม้องนี้คือว่าหนานกังครับพี่น้องหนานกังครับหนานกังแถวหอพักผมครับพี่น้องนี่ครับ จะลอดใต้สะพานแดงมาครับพี่น้องนี่ครับเส้นนี้จะมาจากหนานโถครับนี่นี่ครับเส้นนี้มาจากหนานโถถ้าเกิดซื้อเข้ามา
对对对，这里是那个我的店招牌。
อ๋อซื้อ อ๋อเต็มเท่าไหร่อ๋อเดี๋ยวพี่น้องนำบัตรเพิ่นว่าโทรมาได้ครับพี่น้องครับบ่ฮู้จักทางให้หัวหน้าโทรให้ก็ได้ครับพี่น้องผู้ใดสำหรับผู้ใดที่ว่าเว้าบ่เป็นนะครับนี่ครับซื้อเพิ่นซื้อร้านเพิ่นครับพี่น้องซื้อร้านเพิ่นจะอยู่ใต้สะพานนะครับพี่น้องใต้สะพานนี่ครับซื้อร้านเป็นร้านขายข้าวแต่มีข้าวเจ้าข้าวเหนียวแล้วก็มีข้าวไทยข้าวไทยก็มีนะครับข้าวไทยแล้วก็ข้าวประเทศไต้หวันจะเป็นร้านคล้ายๆขายส่งครับพี่น้องจะได้หลายทางนี้จะมาจากหนานโถครับพี่น้องหนานโถครับ เอาฟังนี่จะมาจากไอ้ทางจางหัวครับพี่น้องฟังนี่ จะมาถักจางหัวแต่จะเป็นทางไปหัวผมพอดีครับพี่น้องโอ้นี่ครับพี่น้อง เต็มกระสอบครับอุ้มแล้วแรงงานไทยเหรอ <laughs> นี่ครับพี่น้อง ซื้อเขาจะถือก็กันครับพี่น้องถ้าผู้ใดสนใจก็แวะมาได้ครับนี่ มาซื้ออยู่ร้านนี้จะเป็นคล้ายๆร้านขายส่งครับจะบ่แพง นะครับพี่น้อง ถ้าเกิดว่าเขาไปซื้ออยู่น้ำร้านไทยที่ว่าเพิ่นแบ่งขายถุงละ50 บาทนะครับมันก็จะตกไปประมาณโลละ50 บาทครับพี่น้องจะแพงโลละ45ถึง50 บาทเพิ่นก็จะเอาไปกินกำไรพร้อมนะครับพี่น้อง นี่ครับอยู่ข้างนี้ก็จะมีร้านขายของชำนะครับอยู่ข้างกันนี่ครับร้านเพิ่นก็สิประมาณนี้ครับ คือว่า2 ทุ่มแล้วครับพี่น้องมันใกล้จะปิดแล้ว ใกล้จะปิดแล้วก็เลยเปิดไว้ประตูเดียวครับพี่น้องจะมี2 ประตูนี่ครับ มี2 ประตูแต่ว่าตอนเว้นมันก็เปิด เพิ่นจะเปิดเบิดครับพี่น้องเดี๋ยวไปถามเพิ่นจักหน่อยครับพี่น้องก่อนจะลาพี่ลาน้องนะครับ นี่ครับมาซื้ออยู่นี่ถือครับพี่น้องสำหรับแรงงานไทยเฮาหรือว่าแรงงานต่างชาติถามหัวหน้าได้ครับแต่บ่รู้จักตั้ง 那个我要问一下，那个早上的你开几点？
诶，早上差不多8点，
8点。
对，
啊，那个礼拜六、礼拜天。
早上礼拜天有时候会休息，
哦，礼拜天休息。
那礼拜六，对啊，礼拜六基本上都会开，就早上8点到晚上8点，
อ๋อ อ๋อ
对。
วันอาทิตย์เพิ่นหยุดครับพี่น้องจะเปิดจะคือว่าเพิ่นจะเปิดแต่วันเสาร์ครับพี่น้อง เฉยฉีก็คือหยุดครับพี่น้องพักผ่อน <laughs> นี่ครับประมาณนี้ครับพี่น้องเดี๋ยวผมก็จะ ไปแล้วครับ <laughs> นี่ครับเข้าที่ซื้อครับพี่น้องอ๋อนี่แค่ <laughs> นี่แค่ <laughs> ไอ้มีเห่า <laughs> นี่ครับพี่น้อง150 บาทครับ โอ้150 บาทได้หลายนะครับพี่น้องนี่สองถุง กินได้หลายคาบครับพี่น้องถ้าไปซื้ออยู่ร้านไทยเขาก็บ่น่าจะได้ประมาณนี้ครับบ่ได้หลายนั่นเกิดตาเป่าตัวเสา นั่นเกิดตาเป่า
这个大包圆的1300，
อ๋ออีเคนซัน
啊长的1400，
อ๋ออีเคนซื้อแล้วก็ซื้อโลมี
诶，白米，
อ๋อไปมี
对，白米啊，糯米的话就是目前长的是1500，
อ๋ออีเคนโอ
啊，圆的是1600，
อ๋อครับ กาสอบใหญ่ๆแบบนี้ครับพี่น้องจะเป็นข้าวเจ้านะครับถ้าแบบสั้นๆนี่1,300เพิ่นว่าพี่น้อง นั่นก็อีเคนซัน นั่นก็
圆的白米。
เย็น ไอ้สอบยาวกับ1,400ครับพี่น้องจะแพงกว่ากัน100โอ้ยว่าผิดครับพี่น้องไอ้เม็ดยาวๆครับ1,400ถ้าเป็นข้าวเหนียวกะ ข้าวเหนียวกะบ่ยกคันนี้เคียเราปั่น ถ้าเป็นข้าวเหนียวครับพี่น้องนี่ครับ ข้าวเหนียวแบบนี้ นี่ครับเม็ดสั้นๆแบบนี้นี่ครับพี่น้อง 150，哎，1500。
那个1600，这个1500。
哦อ๋อ1600。
对。
อ๋อ比较贵。
对，圆的比较目前比较贵，
哦
有时候是这个比较便宜，
哦
这是不一定，对。
อ๋อ不一定นี่ครับข้าวเหนียวข้าวเหนียวจะแพงเม็ดสั้นๆแบบนี้จะแพงครับข้าวเหนียวนี่ครับพี่น้องเม็ดสั้นๆนี่1,600ครับพี่น้องสอบหนึ่ง1,600多少公斤老板？
这个大包的35公斤。
อ๋อ35公斤35 กิโลครับพี่น้องสอบหนึ่งตัวนี้จะ1,500ครับพี่น้องเนี่ย1500。
对。对。
อ๋อ1,500ครับพี่น้องนี่นี่เม็ดยาวๆเป็นข้าวบ้านเฮานะครับคล้ายๆข้าวบ้านเฮาครับพี่น้องแต่ว่าไอ้นั่นก็ฟันไต้หวันเด้อไต้หวันเด้อส่งเด้อ
对对。
อ๋อเป็นข้าวบ้านเพิ่นครับพี่น้องมี2,000ครับ <laughs> นี่ครับพี่น้องได้หลายครับบ่ได้นี่นะครับผู้ใดบ่เชื่อก็ลองมาซื้อเบิ่งครับพี่น้องนี่ครับ <laughs> 谢谢你老板 <laughs> ครับพี่น้องลองมาซื้อเบิ่งนี่ครับเบอร์โทรก็ตามนี้นะครับพี่น้องนี่ในร้านเพิ่นนะครับ ราคาสอบถามเลยครับใจดีครับเถ้าแก่มันครับพี่น้องนี่เดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตกลับหอแล้วครับพี่น้องมานี่นี่ครับต้องข้ามถนนไปนะครับรถจอดอยู่ครับพี่น้องครับ ต้องล้อข้ามถนนครับนี่ครับขับไปอีกประมาณ200 เมตรครับพี่น้องฮอดหอนะครับเดี๋ยวก็จะข้ามถนนแล้วครับพี่น้องก็สำหรับคลิปนี้ก็จะขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับ น้อยโคกกลางก็ขอขอบพระคุณนะครับสำหรับพี่ๆน้องๆและท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจมาให้โดยตลอดครับผม ครับ สวัสดีครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ พี่ๆน้องๆครับ